สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนครับผมพอกันคือเก่าพี่น้องกับบ่าวมืด Channel ครับผมนะครับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องอากาศเย็นเย็นเนาะครับเนาะ นะครับพิงไฟนะครับผม นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแมงตับเต่าพี่น้องเรียกว่าแมงดำนะครับเนาะไปจับเมื่อคืนพี่น้องนะครับผม นะครับไอ้ไส้เพิ่นไปจับแล้วก็เลยขอถ่ายเพิ่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะหลายหลายพี่น้องนะครับผม นะครับแมงตับเต่านะครับแล้วกันนะ พิงไฟพี่น้องจีนางพร้อมเนาะครับเนาะ นะครับเนาะไปพี่น้องปลามือจะพาไปเบิ้งนะครับผมตามบ่าวมืดมากครับ